นั่งในท่าที่สบาย หายใจเข้าให้ลึกและช้ากว่าปกติ หลับตา วางมือข้างซ้ายไว้ที่หน้าอก สูดลมหายใจเข้าลึกๆและช้าๆให้เต็มปอด ปล่อยลมหายใจออกเบาๆ ยาวๆ เอาใจไปสัมผัสถึงและรู้สึกถึงความรักที่คุณมีให้ใครบางคน รู้สึกถึงความรักที่คุณมีให้คนคนนี้ และรู้สึกถึงความห่วงใย เอาใจใส่ที่คุณมีต่อคนคนนี้ รู้สึกถึงความเข้าอกเข้าใจ ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันที่คุณและคนคนนี้มีต่อกัน รู้สึกถึงความเชื่อมโยงระหว่างคุณและคนคนนี้ รู้สึกถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันระหว่างคุณและคนคนนี้ รู้สึกถึงสายสัมพันธ์ที่มีต่อกันและกัน แล้วส่งความรู้สึกขอบคุณให้คนคนนี้ ขอบคุณที่คุณสองคนมีความรัก หวังดี ห่วงใย เอื้อเฟื้อปรารถนาดีให้กันและกัน ขอบคุณสายสัมพันธ์ที่ดีงามที่มีให้กันและกัน ขอบคุณที่มีกันและกัน และขอบคุณความรู้สึกดีๆ ประสบการณ์ดีๆ ช่วงเวลาที่ดี ที่คุณสองคนได้มีให้กันและกัน ส่งความรู้สึกรัก ความรู้สึกขอบคุณ ความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งซึ่งกันและกันให้กับคนคนนี้ ยังคงหายใจเข้าและออกให้ช้าลงกว่าปกติ เก็บความรู้สึกดีๆที่เพิ่งเกิดขึ้นไว้ในหัวใจ รู้สึกถึงความรัก ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ความสำนึกขอบคุณที่คุณมีให้คนคนนี้ ที่มันหลั่งไหลในหัวใจของคุณตอนนี้เต็มหัวใจ แล้วแผ่ขยายออกไปทุกส่วนของร่างกาย แล้วแผ่ขยายออกจากร่างกาย ออกไปทุกทิศทุกทาง กว้างไกล ไร้ขอบเขต เป็นแสงสว่างที่บริสุทธิ์ อ่อนโยน มีพลัง เต็มไปด้วยรัก เมตตา ห่วงใย สำนึกรู้คุณ เป็นส่วนหนึ่งของกันและกันนิรันดร์ นำการรับรู้กลับมาที่ร่างกาย รู้สึกถึงพลังงานความรักทุกส่วนทั่วทั้งร่างกาย แล้วค่อยๆเอามือออกจากหน้าอก หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆอีกครั้ง แล้วปล่อยลมหายใจออกเบาๆ ยาวๆ ด้วยความรู้สึกตัวทั่วพร้อม แล้วค่อยๆลืมตาขึ้นมาด้วยความรู้สึกรัก เมตตา และขอบคุณ